สวัสดีครับผมอมรทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ วันนี้เหมือนมาเคาะสนิมมาถ่ายกีฬากอล์ฟครับ รายการใหญ่ครับแข่งปีปีนึงจะมีครั้งเดียวก็จะเป็นกอล์ฟ Honda LPGA Thailand นะครับผมมาตั้งแต่วันแรกเลย วันแรกก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันอาทิตย์ก็ สี่ วันกอล์ฟจะแข่ง สี่ วันนะ ถือว่าสนุกมาก อุปกรณ์ที่ใช้ก็ อย่างที่รู้กันดีว่ากอล์ฟนี่มันมีระยะของมัน อุปกรณ์ที่ใช้อันดับแรกนี่ผมมองว่ามันจะต้องเป็น เลนส์ระยะ พื้นฐานเลยคง เจ็ดสิบสองร้อย เจ็ดสิบสองร้อย ถ่ายได้ไหมถ่ายได้นะครับ แล้วก็ crop เอา แต่ว่า เจ็ดสิบสองร้อย นี่อาจจะได้ตอน tee off tee off แบบเต็มตัว ครึ่งตัวนี้ต้องอยู่ใกล้ๆเลย แล้วก็มา crop เอาผมว่าใช้ได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ จะเป็นเลนส์ระยะ สี่ร้อย หกร้อย ผมว่าโอเค หกร้อย นี่ก็ ดีนะ ผมว่าดีในช่วงแฟร์เวย์หรือว่าในช่วงที่มีระยะ แต่ว่า รายการนี้บอกเลยว่าพอคนเยอะครับ คนเยอะยิ่งอยู่ไกลก็ก็จะติดคนนิดนึง เพราะฉะนั้น กรอบมันก็สำคัญเหมือนกัน แต่ผมมันจะถนัดใช้เลนส์ช่วง สี่ร้อย อยู่แล้ว ไม่ว่ากีฬาอะไรก็ชอบใช้ช่วง สี่ร้อย คิดว่ามันยืดหยุ่นดี ส่วน body ที่สองผมก็จะใช้ เจ็ดสิบสองร้อย ก็ body ที่ใช้ก็จะเป็น Sony เอ เก้า Mark สอง เหมือนเดิม แล้วก็เลนส์ สี่ร้อย สองจุดแปด แล้วก็อีกตัวนึงเป็น Sony เอ วัน กับ เลนส์ เจ็ดสิบสองร้อย สองจุดแปด เห็นไหมครับ มีสองตัวสลับกันใช้ได้เลย เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการเก็บ ภาพนักกีฬา tee off แบบครึ่งตัวบ้างเต็มตัวบ้าง หรือว่าจะเห็นปลายบ้าง เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่า เราถ่ายงานให้ใครแล้วก็ถ่ายให้สปอนเซอร์หรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับ คนจ้างด้วยครับ สิ่งที่ยากของการถ่ายกอล์ฟที่ผมมองคือเราจะทำไงให้รูปสี่วันมันไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่เราอาจจะมองว่าการถ่ายกอล์ฟจริงๆมันแค่เป็นคนรูปคนตีกอล์ฟใช่ไหมครับ แต่มันมีรายละเอียดมากกว่านั้นครับ มีอิริยาบถ มีเสื้อผ้า มี location เพราะฉะนั้น มันเป็นโจทย์ที่ช่างภาพกอล์ฟต้องทำคือเราจะถ่ายรูปยังไงสี่วันให้มันไม่เหมือนกัน หรือให้มันน่าสนใจแตกต่างกันครับ อันนี้คือความยาก
ผมเอาภาพเบื้องหลังมาให้ชมกันครับ มาดูกันเลยว่าช่างภาพข่าวกีฬาในหนึ่งวันที่ถ่ายกอล์ฟอะเราทำอะไรกันบ้าง และเราเจออะไรหน้างานบ้าง และจะรู้ว่าการถ่ายกอล์ฟไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มิติของเลนส์แต่ละเลนส์จุดถ่ายของเลนส์แต่ละเลนส์มันก็จะมีความแตกต่างกันออกไป เพราะว่ากอล์ฟเนี่ยมันมีตั้งแต่ช่วง tee off ช่วงแฟร์เวย์ช่วงพัตต์บนกรีนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเลนส์แต่ละช่วงเนี่ยมันจะใช้งานแตกต่างกันออกไปครับ ส่วนภาพนี้ผมใช้ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ ครับ มายืนรออยู่ตรงหลุมห้าเลย แล้วก็ถ่ายด้านหลังเพื่อที่ว่าจะได้เห็นคนเป็น background แล้วก็ท้องฟ้ารวมถึง location ของสนามด้วยครับ เดี๋ยวดูนะว่าผมถ่ายมาเป็นยังไง
สวยครับ สวย
ต่อมาเราพูดถึงกฎกติกามารยาทของการถ่ายภาพกีฬากอล์ฟครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าการถ่ายภาพกีฬากอล์ฟมันเป็นกีฬาที่ใช้สมาธินะครับ ในพื้นที่กว้างมี สิบแปด หลุมก็จริงแต่ว่าสมาธิสำคัญมาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าผู้ชมหรือช่างภาพก็ต้องมีความเข้าใจกฎกติกาพื้นฐานของการแข่งขันกีฬากอล์ฟครั้งนี้ด้วยนะครับ อันดับแรกคือเครื่องมือสื่อสารครับ เราต้องปิดให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพคือแฟลชเราจะต้องปิดเช่นกันครับ แล้วก็ใครมีกล้องที่มีเสียงชัตเตอร์ดัง เราก็ต้องปิดหรือว่าเปิดเป็นโหมด silent เพื่อที่เสียงเงียบเป็นพิเศษก็ได้นะครับ อันนี้สำคัญมาก ต่อมาเป็นเรื่องของการกดชัตเตอร์ครับ ถ้ากล้องคุณมีเสียงชัตเตอร์อยู่ คุณจะต้องกดชัตเตอร์ในตอนที่เขาสวิงลมอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นในช่วงของที่ตีออกไปแล้ว ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ถ้าเขาสวิงลม สองสาม ทีเรากดได้ครับ แต่พอนักกีฬาจะหลดไม้แล้วเนี่ย เราจะไม่กดชัตเตอร์นะครับ เราจะกดตอนที่เขาสวิงออกไปแล้วพอดีครับ อันนี้เรียกว่าไม่เป็นการรบกวนนักกีฬา เพราะว่าตอนนั้นเสียงยังเงียบมากและเสียงกล้องเราจะเด่นมากครับ ส่วนผมใช้เปิดโหมด silent ครับ เสียงมันเงียบแบบที่เราไม่ได้ยินเลย ถ่ายได้สบายมาก อันนี้เป็นข้อดีของกล้อง mirrorless รุ่นใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ช่างภาพจริงๆครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของการเดินครับ ระหว่างที่นักกีฬากำลังเดินแฟร์เวย์หรือว่าตีออกไปแล้วอ่ะ เราเดิน move ได้นะครับ ไปทางนู้นทางนี้ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งคือถ้านักกีฬากำลังจะตีแล้วเนี่ย เขาจะมีเจ้าหน้าที่ครับ ยืนถือไม้สีแดงแล้วก็จะบอกว่าให้ทุกคนเงียบ ทุกคนยืนนิ่งๆ ห้ามขยับครับ เพราะว่าไม่ว่าจะการขยับตรงไหน มันได้ยินเสียงมันเป็นการรบกวนสมาธินักกีฬาได้ครับ ประมาณนี้ครับ ขั้นพื้นฐาน ส่วนความยากของการถ่ายการแข่งขัน Honda Lpga Thailand ในครั้งนี้นะครับ ที่ผมมองว่ายากเพราะว่าผู้คนเยอะมากครับ คือผู้คนเนี่ยที่เป็นแฟนคลับกอล์ฟแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะเดินตามโปรใช่ไหมครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นโปรจีนเนี่ยที่เป็นขวัญใจชาวไทยของเราเนี่ย แฟนคลับจะเยอะมาก เดินกันแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราเป็นช่างภาพเราจะต้องแหวกว่ายหลบผู้คนเพื่อที่เข้าไปถ่ายภาพครับ เรียกว่าถ้าเราไปช้าเราก็จะไม่มีที่ใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างผมเองเป็นมีเดียไม่สามารถเข้าไปในแฟร์เวย์ได้เนี่ย เราต้องเดินหลังเส้นถ่ายรูปหลังเส้นอันนี้เป็นความยากครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ พอการแข่งขันไม่มีรถกอล์ฟให้เราครับ เราต้องเดินอย่างเดียวครับ เรียกว่าการถ่ายกอล์ฟเนี่ยมันใช้พลังเยอะมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าตรงจุดนี้เป็นความยากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของช่างภาพข่าวกีฬาที่เราเจอครับ อ่ะ อีกเรื่องนึงที่สำคัญครับ เป็นเรื่องของ speed shutter ครับ speed shutter ผมก็จะใช้สักประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปครับ เพราะว่าเวลาตีลูกกอล์ฟมันก็จะไม่ไหวมาก ผมว่ามันยังหยุดได้อยู่ เป็น speed ที่ผมดูแล้วมันโอเคสำหรับผมเลยนะ ผมจะใช้พันหกขึ้นไปครับ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวให้ดูภาพหลังคลิปกันเลยนะครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการถ่ายภาพกีฬาก็มาพูดคุยกันได้นะครับ อะไรที่ตอบได้ผมก็จะตอบให้ครับ อะไรที่ตอบไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนใครมีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจก็เข้ามาบอกแนะนำผมได้นะครับ เราจะได้พัฒนาการถ่ายภาพกีฬาไปร่วมกันครับ สวัสดีครับ